วิธี reinvent ตัวเองเพื่อที่จะแก้ไขและเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อต้อนรับปี 2025 ให้สดใสและไฉไลแบบ Inside Out วันนี้Natchaมีเทรนด์และเทคนิคที่อยู่ในกระแสของต่างประเทศนะถูกพูดถึงเยอะมากๆ ในเรื่องของการทำ ritual นะ ซึ่ง ritual เนี้ยถูกหยิบขึ้นมาพูดถึงทั้งในเชิงของวิทยาศาสตร์นะคะ ทางด้านของ neuroplasticity ที่วันนี้เราจะมาคุยกัน และรวมไปถึงประโยชน์ที่คุณจะได้รับทันทีหลังจากที่คุณเข้าใจว่าการใช้ ritual นั้นมันจะช่วยเรื่องของระบบประสาท ระบบสมอง แล้วก็แก้ไขชีวิตของเราได้ยังไง และวันนี้ก็รวบรวมมาให้ครบจบในคลิปเดียวเลยสำหรับเทคนิคพิเศษ ไอเดียสำคัญ แล้วก็เคล็ดลับส่วนตัวที่เป็นมาตรฐานของNatchaในการเลือกและตามหา ritual เพื่อที่จะใช้ในชีวิตประจำวันและก็แก้ไขชีวิตของตัวเองได้จริง ถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้จบนะคะ Natchaเชื่อว่าทุกคนจะสามารถเปลี่ยนแปลงแล้วก็แก้ไขตัวเองต้อนรับปี 2025 พร้อมกันได้ทันแน่นอนค่ะ ส่วนที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันแก้ไขแล้วก็พัฒนาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ยากก็เป็นเพราะว่าตัวเรานี่แหละที่ยึดติดอยู่กับสิ่งเดิมนะคะ นั่นก็คือสิ่งที่ทำให้เราได้มีโอกาสมาพูดถึงกันในวันนี้ ถ้าเปลี่ยนจากทฤษฎีหรือหลักการให้กลายเป็น ritual แล้วนะ เทรนด์นี้จะเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าการพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองมันมีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะ เป็นเรื่องที่ลองดูก็ได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องทำให้จริงจังแล้วก็เคยชินแบบทุกวี่ทุกวัน แต่เราสามารถที่จะใช้สิ่งนี้นะมาช่วยปรับจูนแล้วก็ปูพื้นฐานนะให้ตัวเราพร้อมที่จะเป็นคนเปลี่ยนแปลงซะก่อน โดยการใช้ ritual ซึ่งวันนี้นะคะพูดถึงแล้วก็ทำ short note เอาไว้นะคะอยู่ในโน้ตนี้แล้วนะNatchaทำการบ้านของตัวเองนะคะ โดยที่นั่งนะคะเขียนแล้วก็สรุปมาให้ฟังนะ ซึ่งสองส่วนนี้นะคะจะเป็นส่วนที่Natchaมองว่าเป็น role model ทั้งสองคนที่ดีนะ คุณหมอเทรซี่มาร์กกับ tara swart นะคะทั้งสองคนนี้แชร์ไอเดียเรื่องของ neuroplasticity เอาไว้ที่จะทำให้ทุกคนมีกรอบความรู้ที่เป็น standard เป็นพื้นฐานที่แน่นอนนะคะชัดเจนนะคะNatchaไม่ได้ไปแอบหยิบยกของใครมานะคะ แต่ว่าไปเรียนจากสองคนนี้นะแล้วก็ไม่ได้ตีต่างว่าเป็นความรู้ของตัวเองนะคะแต่ว่าให้เครดิตทั้งสองคนนะ และในส่วนที่เหลือนะคะก็จะเป็นโน้ตของณชาเองนะเป็น bullet point ของณชานะคะเป็นสิ่งที่ณชาเห็นว่าวิเคราะห์มาแล้วนะคะและเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์จริงๆสำหรับคนที่แวะเข้ามาชมคลิปนี้ ก่อนจะพูดถึง ritual นะคะตาม introduction video ที่ณชาทำให้เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าช่วงเวลาที่สำคัญในการที่จะแก้ไขที่จะใส่นิสัยใหม่ๆ แล้วก็ที่จะใช้โอกาสในการ manifest ชีวิตให้สำเร็จมันคือตอนเช้า ถ้าใครมีความสามารถและมีปัจจัยมีเวลาทุกอย่างมีองค์ประกอบครบพร้อมมากพอก็จัดเวลาให้ตอนเช้ามีเวลามากพอที่จะนั่งเขียน journal หรือว่าทำสมาธินะคะเพื่อที่จะได้ยินเสียงของตัวเองเป็นการอยู่กับปัจจุบันเป็นการปล่อยวาง แล้วก็ฝึกให้ร่างกายเข้าสู่ภาวะของความผ่อนคลาย เพื่อที่จะใช้โอกาสนี้ในการใช้จินตนาการเพื่อ manifest ชีวิตของเรา และณชาเองก็มีโอกาสได้ฝึกในความเป็นคนโชคดี เพราะพี่โจเขาจะเตรียมแปรงสีฟันให้ตอนเช้านะคะณชาก็ตามคลิปเลยนะ ขวาด้วยมือขวาเพราะความเคยชินแล้วก็แปรงฟันค่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เช้าวันไหนที่นึกถึงจิมควิกได้นะคะณชาก็จะสลับมือ แล้วก็จะใช้มือซ้ายนะ แล้วก็จะฝึกสมองนะคะ ให้เขาเรียนรู้ที่จะทำสิ่งเดิมจากวิธีการใหม่นะ เป็นการฝึกให้สมองที่ตามหลักของวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าการ rewire นะคะ การ rewiring neural pathway นะคะ เป็นวิธีการฝึกสมองนะ เส้นประสาทในสมองวิธีการหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้สมองของเราเนี่ยถูกใช้ถูกเรียนรู้แล้วก็พัฒนาอยู่ตลอดเวลาจากเรื่องที่เราทำอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องใช้ความพยายาม หรือว่าจะต้องรู้สึกกดดันที่จะเป็นคนใหม่ที่ดีก่อนในส่วนแรกนะ
มาคุยกันกว่าเดิม
นั่นก็คือเรื่องของความรู้ทางหลักการทางวิทยาศาสตร์ ถามว่าจำเป็นไหม ก็อาจจะเป็นความรู้ที่ดีนะคะสำหรับใครที่มีความคิดว่าการจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยมันอยู่ดีๆ ผู้หญิงคนนี้จะมาพูดแล้วจะมาบอกว่าทำแบบนั้นสิทำแบบนี้สินะคะ ตัวณชาเองก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ดีๆ ถ้าเกิดว่าไม่มีข้อมูลสนับสนุนเลยบางครั้งณชาก็ไม่ได้อยากจะทำตามทุกคนตามที่ทุกคนบอกนะ ถึงจะมาเรียนรู้ทีหลังว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาบอกอ่ะมันดีมาตั้งนานแล้วอะแต่ว่าตัวเราเองอะที่ไม่เลือกที่จะหาข้อมูล support เองณชาก็เลยจะต้องทำโน้ตเพื่อสนับสนุนความเชื่อของตัวเองด้วยนะคะ ว่าสิ่งที่ณชาสอนเนี่ยมีประโยชน์กับผู้ชมจริงๆ ในส่วนที่2นะคะณชาจะมาพูดถึง ritual ของณชานะว่าณชาทำอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ประโยชน์ที่ณชามองเห็นนะคะ จากการนำหลักการความรู้ในเรื่องของวิทยาศาสตร์ควบคู่กับการทำ manifestation มาใช้ มันทำให้ณชาเรียนรู้ได้เร็วขึ้น เข้าใจมากขึ้น แล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่ณชาเลือกมากขึ้น วันนี้เอามาแชร์ให้ฟังนะ ก็อยากให้ทุกคนนำทุกส่วนนะคะสำคัญในคลิปนี้ไปลองฟังอย่างตั้งใจ แล้วก็ลองเลือกใช้ให้สอดคล้องกับชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคน แล้วก็เลือกเองนะว่าคุณจะใช้ ritual แบบไหนนะคะ ที่จะดึงเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาแล้วก็แก้ไขตัวเองแบบ ไม่ต้องใช้ความพยายามนะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาคุยกันนะคะ มี สิ่งที่ support แล้วนะคะ เป็นข้อมูลของผู้เชี่ยวชาญถึง 2 คนนะว่าถ้าเราดำเนินตามทฤษฎีหรือว่าเทรนด์ที่เรียกว่า ritual เนี้ยแล้วยังจะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้จริงๆหรือเปล่า Natcha มองว่าเราอยู่ในยุคที่โชคดีในยุคที่การสื่อสารทันสมัย แล้วก็มีนักวิทยาศาสตร์ที่ขยันมากๆ ในการที่จะศึกษาหาข้อมูลใหม่ๆ แล้วก็เรียนรู้ทฤษฎีและตามหาความจริงให้กลับมาช่วยเหลือพวกเราเหล่ามวลมนุษย์ที่ถึงแม้ว่าเมื่อ 2,000 กว่าปีจะมีเรื่องของศาสตร์และหลักการใช้ manifestation แล้วก็เรื่องของพลังจักรวาลที่ได้ถูกระบุแล้วก็เผยแผ่เอาไว้เนี่ยแต่เราทุกคนในเวลานี้นะคะก็ยังคงหาทางออกให้กับตัวเองกันไม่ค่อยได้เท่าไหร่นักนะจนกระทั่งนักวิทยาศาสตร์ได้มีข้อมูลขึ้นมาสนับสนุนแล้วนะคะว่าในส่วนที่จะทำให้สมองของเราพัฒนาเนี่ยเราต้องเสริมสร้างทักษะทั้ง 3 ส่วนให้ได้ ส่วนแรกนะคะที่คุณหมอ tara swart แล้วก็เทรซี่มาร์คพูดไว้คล้ายๆกันก็คือการเรียนรู้เรื่องของ skill ใหม่ๆนะในส่วนที่2นะคะก็คือในส่วนของการฝึก Meta Cognition นะการฝึก Meta Cognition ก็คือ think about thinking นะคะ อันนี้คุณหมอเทรซี่เป็นคนพูดขยายความเอาไว้ก็คือการวิเคราะห์ความคิดของเรา แล้วก็การ practice หรือว่าการฝึก mindfulness ก็คือการใช้สตินะ การอยู่กับปัจจุบัน ในส่วนที่ 3 นะคะก็คือในส่วนของการฝึกใช้กิจกรรมต่างๆ ที่ท้าทายความสามารถของสมองนะ เพราะทั้ง 3 ส่วนนี้มันคือส่วนสำคัญที่สมองในด้านต่างๆของเราเนี่ยต้องการนะคะในเรื่องของฝึกการใช้ความจำนะฝึกการตัดสินใจแล้วก็ฝึกที่จะเรียนรู้ที่จะเข้าใจอารมณ์แล้วก็ emotion ความกลัวนะคะแล้วก็เรื่องของความรู้สึกต่างๆนะทั้ง 3 ส่วนนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้ส่วนประกอบทั้ง 3 เรื่องนี้โดยการหากิจกรรมนะคะที่จะช่วยส่งเสริม 3 ส่วนนี้ เราก็จะสามารถที่จะเป็นคนที่มีสมองที่แข็งแรงพัฒนาอยู่ตลอดเวลา แล้วก็จะเป็นคนที่มีอายุยืนด้วยนะคะเพราะว่าอารมณ์ดีจิตใจเบิกบานสมองไม่ฝ่อนะเพราะว่าสมองถูกฝึกแล้วก็ถูกใช้งานตลอด เราน่าจะมีโอกาสที่จะมีชีวิตที่สุขภาพยังแข็งแรงอยู่แล้วก็มีอายุยืนยาวได้มากขึ้น นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะที่อยู่ในการศึกษาของวิทยาศาสตร์ในยุคนี้ด้วย ลองมาดูในส่วนของคำว่า ritual ของคุณหมอ tara swart กันบ้าง การใช้คำว่า ritual เข้ามา เขาก็ถูกสัมภาษณ์นะในรายการในพอดแคสต์หลายๆรายการ มีเจ้าของรายการถามคุณหมอเลยว่าหมายความว่าอะไรอ่ะ ritual นะ เพราะใน ritual นะในตามรากศัพท์แล้วเนี่ยมันหมายถึงพิธีกรรมนะคะ มันดูมีความลึกลับซับซ้อน มันดูเหมือนสิ่งลึกลับนะคะ เหมือนคนเล่นมายากล เหมือนคนเล่นไสยศาสตร์อะไรแบบนี้หรือเปล่านะ คุณหมอเขาบอกว่า ritual ในความหมายของเขาเนี่ยคือการมองเห็นว่าเขาจะเลือกกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งอ่ะที่มันจะช่วยพัฒนา 3 ส่วนนี้แหละ 3 ส่วนที่เราพูดถึงกันแล้วนะคะว่า เขามองเห็นว่าเราจะทำยังไงให้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียน ในชีวิตของเขาได้ในระยะยาว เพราะเขาไม่ได้มองเรื่องของการแก้ไขและพัฒนาชีวิตแบบระยะสั้น เขามองลึกแล้วก็มองยาวไปเลยไปไกลมากเลยนะคะสำหรับนักจิตวิญญาณนะสำหรับคนที่มี passion ในเรื่องนี้ณชาเข้าใจดี ในเวลาที่เราศึกษาเรื่องของการพัฒนาตัวเอง การพัฒนาจิตวิญญาณของเราอะณชามองลึกลงไปถึงแม้แต่กระทั่งเวลาที่เราสละร่างกายเนี้ยของเราแล้วอะณชาก็อยากที่จะให้จิตวิญญาณของณชาเนี่ยแข็งแรงเพื่อที่จะไปเริ่มต้นเส้นทางใหม่ได้ทันทีเลยนะคุณหมอเขาก็พูดเอาไว้กึ่งๆทำนองนั้นนะคะว่าเขามี passion ในเรื่องของ spiritual มากๆนะเขาฝึกเรื่องพวกนี้มานานมากแล้ว เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เขาใช้คำว่า ritual เพราะเขามองว่ามันคือการปูทางให้กับจิตวิญญาณของเขาแบบระยะยาว เลยไปไกลมากกว่าการพัฒนาตัวเองเพื่อตามหาความสำเร็จแบบ material หรือทางวัตถุนะคะเขาก็เลย แบ่งนะคะแบ่งกิจกรรมต่างๆออกไปนะให้กระจายออกไปในชีวิตของเขาแบบที่มันไม่ต้องเจาะจงเหมือนลักษณะเดิมอย่างที่ตื่นมาต้อง 1 2 3 แล้วก็ 4 5 6 เป็นแบบนี้นะคะเพราะว่าเขาเรียนรู้นะคะว่า ตัวของเขาเนี่ยเวลาที่ทำอะไรบ่อยๆนะคะมันเริ่มเกิดความเคยชินแล้วเราอาจจะรู้สึกเบื่อนะคะรู้สึกว่าไม่อยากทำขึ้นมาได้นะคะถ้าเขาต้องตื่นมาแล้วต้องทำ meditation ชีวิตและไลฟ์สไตล์ของเขามันไม่ตอบโจทย์นะเพราะฉะนั้นแล้วการทำสมาธิยังคงจะอยู่ในกิจวัตรของคุณหมอ แต่ว่าคุณหมอเขามีวิธีการจัดเวลาให้การทำสมาธินะคะยังคงอยู่แต่ไม่จำเป็นจะต้องเกิดขึ้นในเวลาใดเวลาเดียวก็ได้ นี่ก็คือความคำอธิบายนะความเข้าใจแล้วก็คำจำกัดความของคำว่า ritual ในแบบของคุณหมอ Tara Stewart ตัวณชาเองนะคะก็ได้รับอิทธิพลมาด้วยนะเพราะณชาเองก็ชอบในไอเดียนี้นะคะณชาเป็นคนหนึ่งที่ต้องการความยืดหยุ่นในการฝึกนะคะณชาก็รู้สึกนะคะว่า ถ้าทำอะไรบ่อยๆนะเป็นระยะเวลานานพอสมควรเนี่ยณชาเองก็รู้สึกเบื่อจริงๆนะคะที่เราสลับนะคะสลับวิธีการ manifest บ้างเนี่ยก็เพื่อให้เรากลับมาใช้มันต่อไปแล้วก็ยังมองเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่เรานำกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมทำไมณชามองว่า ritual กำลังจะมาเป็นเทรนด์นะเพราะว่าคุณหมอทาร่านะพูดทุกรายการเลยนะและอีกไม่นานนะคะสิ่งนี้จะต้องกลายเป็นสิ่งที่คนจะต้องให้ความสนใจนี่คือสิ่งที่ณชาให้การสังเกตนะคะก็อยากที่จะแชร์สิ่งนี้เอาไว้นะคะให้ทุกคนได้นำสิ่งที่ณชาหาข้อมูลมาแล้วก็เป็นเคล็ดลับส่วนตัวของณชานะคะที่ณชามีมาตรฐานในการเลือก ritual ของณชาอยู่นั่นก็คือส่วนหนึ่ง ritual นะคะน่าจะต้องเป็นสิ่งที่ณชามีทรัพยากรอยู่ใกล้ตัวอยู่แล้วหรือสามารถที่จะหามาได้โดยง่ายไม่สิ้นเปลืองแล้วก็ สามารถที่จะช่วยให้ณชาเรียนรู้ได้จริงๆจากหัวใจของณชาที่อยากจะเรียนรู้ในสิ่งนั้นนะ ส่วนที่2นะคะ มันต้องมีประโยชน์ทั้งทางกายแล้วก็ทางใจนะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ในส่วนที่3ก็คือมันต้องแสดงผลลัพธ์ทางความรู้สึกให้กับณชาได้ 3 ส่วนนะ กิจกรรมพิธีกรรมหรือว่า ritual ส่วนตัวของณชานะคะ วันนี้มาแชร์ให้ฟังแบบไม่มีกักเลยนะ อยากให้ทุกคนได้รู้เคล็ดลับส่วนตัวแล้วลองไปพิจารณาว่าดีไหม ถ้าเกิดว่าอยากจะลองทำตามก็ไม่หวงนะคะ ลองไปทดลองใช้ได้เลย เทคนิคแรกเลยก็คือการมองเห็นทรัพยากรที่ตัวเรามีอยู่ ตัวเราก็คือตัวเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วณชาก็มองว่าดวงตา น้ำเสียง คำพูด แล้วก็การกระทำต่างๆของเราเนี่ยคือสมบัติทั้งหมดเลย ถ้าเรามีตาที่สามารถที่จะมองเห็นสิ่งต่างๆให้สวยงาม สามารถที่จะมีตาแล้วก็ใช้ความรู้สึกที่จะเห็นให้อภัยเข้าใจ คำพูดที่เวลามีสิ่งไหนมากระทบกระเทือนความรู้สึกให้ระมัดระวังคำพูดให้มากที่สุด มันอาจจะมีวันที่ทำได้ดีมาก แล้วมันก็อาจจะมีวันที่ทำได้ดีน้อย แต่อย่างน้อยเรามีการเตือน แล้วก็รำลึกนึกถึงว่าตัวเราเนี่ยก็คือทรัพยากรหนึ่งนะ ที่เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะหยิบขึ้นมาเลือกได้ว่าจะตอบสนองหรือว่าตอบรับสิ่งต่างๆเหล่านั้นแบบไหน ในส่วนที่2นะคะ เทคนิคนึงหลังจากที่ณชามองเห็นตัวเองแล้วณชาก็กวาดสายตา อุ๊ย กล้อง กวาดสายตานะคะ มองว่าที่บ้านมีอะไรบ้างนะ ที่บ้านนะ สิ่งแรกเลยที่ณชาใช้นะคะ แล้วมองว่า อุ๊ย เราลืมนึกถึงสิ่งนี้ไปได้ยังไงนะคะ ก็คือ Mirror Technique นะ Mirror Technique จริงๆแล้วนะคะ เป็นเทคนิคหนึ่งที่ทำให้ชีวิตของณชาได้ดีมาจนถึงทุกวันนี้ สอบสัมภาษณ์นะคะ ที่ไหนก็ประสบความสำเร็จนะ แล้วก็เรียนรู้นะคะ เทคนิคต่างๆ พัฒนาบุคลิกภาพต่างๆนะ ก็มาจาก Mirror Technique นะ วันนี้ก็เลยมีนะคะ กระจกจิ๋วนะที่ณชาใช้นะ อันเนี้ยซื้อมาหลายปีมากๆแล้วนะ แล้วก็ชอบมากๆ เพราะว่ามีไฟด้วยนะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ มีไฟปรับไฟได้ เป็นไฟเหลือง แล้วก็เป็นไฟสว่างได้นะ แล้วก็ยังมีแบบกระจกแบบขยายได้ด้วยนะคะ ประสบการณ์เหล่านี้ณชามีการฝึกการ train มาเยอะนะคะ ทั้งฝึกกับองค์กรต่างๆเยอะแยะกับสายการบินเยอะมากนะ ณชาใช้ Mirror Technique เยอะมาก แล้วก็เป็นเทคนิคแรกที่มองว่าชีวิตเราประสบความสำเร็จมาได้ก็เพราะกระจกนี่แหละ ส่วนที่2นะคะ เรียกว่า water manifestation water manifestation นะคะ คือเป็นหลักการที่ณชานำมาปรับแล้วกันนะ ใครบ้างที่เกิดเป็นคนไทยในประเทศไทย และเป็นชาวพุทธไปวัด จะไม่เคยรับน้ำมนต์กลับบ้าน จะไม่เคยมีพระนะคะ พรมน้ำมนต์ให้ หรือว่าในยุคที่ณชาเด็กๆนะคะ แม่จะบอกว่าโอเค ปีใหม่ไปเกณฑ์ลูกนะคะ แล้วก็เกณฑ์หลานๆไปอาบน้ำมนต์เพื่อรับสิริมงคลนะคะ คุณแม่ก็เป็นคนที่เชื่อเรื่องของการใช้ water manifestation นะ ในเรื่องของ water manifestation ในหลักการของชาวอเมริกันนะ ลองไป search คลิปดู water manifestation จะมีคนพูดถึงนะคะ วิธีการหนึ่งนะคะที่ณชาเชื่อว่ามันมีกุศโลบายอยู่ในการทำ water manifestation ก็คือ ร่างกายของเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วในร่างกายของเราก็มีน้ำเป็นส่วนประกอบนะ น้ำเลยเป็นสื่อสำคัญนะคะ ที่จะเป็นพลังงานที่สามารถที่จะ ให้พลังของการ manifest เนี่ยไหลผ่านมาในร่างกายของเราได้ดีนะคะ การใช้ water manifestation ที่เป็นการรดเป็นการพรมนี่ก็คือการชำระล้างนะคะ พอเราโดนน้ำไปแล้วเรามีความรู้สึกว่าโอ๊ยน้ำมันสะอาดนะ น้ำมันบริสุทธิ์นะ น้ำมันสามารถที่จะชะล้างมลทินสิ่งที่ไม่ดีต่างๆนะคะ ความโชคร้ายต่างๆไปได้ อย่างเพื่อนของณชาที่เป็นชาวคริสต์นะคะ ศาสนาคริสต์เองเนี่ยเขาก็จะมี holy water นะของเขาด้วยนะคะเขาก็จะมีวิธีการใช้นะชาก็ไม่ถนัดนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาใช้กันยังไง แต่นชาก็เห็นว่าเขาก็จะมีส่วนตัวของเขาอยู่นะคะ นั่นก็คือวิธีการใช้ water manifestation ตามหลักของศาสนา แต่ตัวของนชาเองนะคะนชามองว่าน้ำอ่ะคือเครื่องดื่มหลักเลยนะ ที่ทุกวันเราต้องดื่มน้ำทำไมเราถึงจะไม่ใช้ประโยชน์จากน้ำล่ะนชานะคะก็เลยถือโอกาสนะคะใช้น้ำนะที่นชาถวายนะคะ ถวายองค์ดำนะคะ ได้มาจากวัดที่เมื่อปีที่แล้วเราไปบูชามาเป็น วัดพระธาตุดอยสุเทพที่ลอสแอนเจลิสนะคะ อยู่ที่ออนตาริโอนะ เรามีโอกาสไปไหว้พระนชากับพี่โจไปไหว้พระวันนั้นนะวันนี้วันที่อัดคลิปเนี่ยเป็น 1 ปีพอดีครบรอบที่บ้านเรานะคะ บูชาองค์ดำมาที่นี่นะคะ ก็ในเมื่อเราเชื่อเราศรัทธาแล้วเราก็รักเคารพนะคะ น้ำที่ถวายนะตอนเช้าก็จะขอมาดื่มนะคะ แล้วก็จะดื่มแล้วก็จะทานวิตามินด้วยนะ แล้วก็ส่วนหนึ่งนะคะที่พอเราเรียนรู้เรื่องของการใช้พลังของจักรวาลแล้วนะ สิ่งที่เรามีอยู่ในบ้านเราก็ใช้ควบคู่กันไปให้หมดทุกอย่างนะคะ นชาเองก็เลยมีเป็นขันเป็น Himalayan bowl นะคะ ที่อันเนี้ยเวลาที่อยากจะฝึกสมาธิ เวลาที่อยากจะ test จิตใจของเรานะ ว่าตอนนี้จิตใจของเราว้าวุ่นหรือว่ามันมีพลังนะ ตัวนี้นชาก็จะใช้นะคะ ใช้ในการเป็นการสร้างพลังงานให้น้ำรับพลังของ vibration นะคะ จากการตีแล้วก็สร้างให้ขันเนี่ยกระจายคลื่นพลังงานนะคะ เป็นการสื่อถึง intention ใช่ไหม เพราะว่าการทำ ritual นะคะ อย่างที่ทำ introduction video ไปแล้ว เราต้องมี intention ก่อน intention ในการที่จะเชื่อในการที่จะทำแล้วก็ในการที่จะเห็นว่าชีวิตของเราดีขึ้นได้ ไม่ว่าเราจะหยิบทรัพยากรไหนมาใช้ในการช่วยเหลือชีวิตของเรามันก็จะดีขึ้น ถ้าเราตั้งใจนะคะที่จะเซตความต้องการของเราเอาไว้แบบนี้นะ เราก็จะสามารถที่จะเป็นผู้ควบคุมความสำเร็จแล้วก็ใช้ทุกๆพลังงานทุกๆอย่างที่เรามีอยู่นะ ใครมีก็คือลองใช้ ใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ เคาะแก้วนะที่มีน้ำอยู่นั้นก็มีแรงสั่นสะเทือนแล้ว ในส่วนที่ 3 นะคะ self reflection ที่นชาทำทั่วไปเลยนะ ก็คือการทำสมาธินี่แหละ การอยู่กับตัวเองนี่แหละ journal ของนชานะคะ ในยุคนี้สมัยนี้ในยุคที่เรามีแท็บเล็ตเรามี AI แล้วเนี่ย หลายๆ คนยังมองว่าการจะเขียน journal เนี้ยน่าจะเขียนกับสมุดจริงๆ เขียนกับกระดาษจริงๆนะคะ จากปากกาจริงๆ แต่สำหรับนชาเชื่อว่าเราก็ต้องเข้าสู่ในยุคที่จะต้องปรับตัวไม่ในตอนนี้ก็ในเวลาใดเวลาหนึ่ง เพราะฉะนั้น ถ้าอยู่ที่บ้านเวลาทำสคริปต์นะคะณชาก็จะเขียนในกระดาษนะณชาชอบที่จะเขียนกับกระดาษเพราะได้ฝึกนะคะแต่ในส่วนที่ณชาจะเขียน journal ที่เป็นส่วนตัวนะคะณชาคิดว่าจัดเก็บง่ายนะคะแล้วก็มันสะดวกแล้วก็มันมีสีสันเยอะมากเลยนะคะแล้วมันก็ทำให้ณชาสามารถที่จะพัฒนาตัวเองในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีด้วยนะณชาก็เลยใช้ผสมกันทั้ง2รูปแบบนะคะไม่เลือกแบบใดแบบหนึ่งนะคะมีความสะดวกแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะคะณชามองว่าความยืดหยุ่นคือสิ่งสำคัญ
มุมนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะที่จะเป็นมุมของการสร้างพลังของณชานะ ส่วนหนึ่งก็คืออันนี้เป็น diffuser นะคะที่ณชาจะมี เป็น essential oil อยู่เนี่ยนะก็กลิ่นนี้เป็นกลิ่น eucalyptus นะคะแล้วก็ drop ลงไป 3-4 หยดนะแล้วก็เปิดเครื่องนะเขาก็จะหอมทั่วบ้านเลย หรือบางครั้งนะคะพี่โจเนี่ยเขาจะชอบจุดเทียนนะเขาบอกว่าเทียนสีเขียวอะค่ะมันแสดงถึง abundance นะเป็นพลังของความมั่งคั่งนะคะก็จะชอบจุดสีนี้ของเขามากๆเลยเนาะแล้วก็ยังมีกลิ่นเนี้ยนะคะที่จริงๆณชาก็ชอบใช้มากๆแล้วก็หมดไปเยอะแล้วนะก็กลิ่นเนี้ยค่ะเป็น vanilla bean นะซึ่งวานิลาตามการทำ research มานะคะบางคนเขาบอกว่ามันจะช่วยปรับความสมดุลของ masculine energy นะหรือพลังงานของผู้ชายได้ด้วยนะแล้วอันนี้นะคะยังใหม่เลยยังไม่ได้จุดเลยนะเป็น morning rain นะคะตัวนี้แล้วก็จะมีเทียนแบบนี้นะคะที่จะช่วยเสริมพลังเพราะว่ามันช่วยดึงพลังงานที่ดีนะแล้วก็มีสีนะคะที่เปลี่ยนได้นะ เห็นไหมอันนี้ณชาก็ปรับเปลี่ยนสีได้แล้วก็สามารถที่จะช่วยเสริมความรู้สึกนะคะจากการได้กลิ่นนะคะเป็นการสร้างพลังงานใหม่นะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะการจัดบ้านนะการจัดบ้านการจัดดอกไม้นะคะเนี่ยคือพลังงานที่ดีมากๆนะคะที่อยากจะแนะนำทุกคนอาทิตย์หนึ่งก็จะพยายามทำแจกันแบบนี้นะคะสัก1ครั้งถ้าเกิดว่ามีโอกาสแล้วก็มีเวลานะคะก็จะไปจัดหามาทำให้บ้านเราสดชื่นนะคะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยู่ในพื้นที่ที่มีแต่ความสุขความเขียวขจีนะความอุดมสมบูรณ์เต็มไปหมดนะ
นั่นก็คือเป็น ritual นะคะที่ตัวของณชาใช้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือความรู้สึกใช่ไหมความรู้สึกบางครั้งนะคะมันมีอะไรเข้ามากระทบกระเทือนความรู้สึกของณชาณชาจะไม่ปล่อยผ่านนะณชาจะให้เวลานะคะเข้าใจความรู้สึกนั้นน่ะถ้าเป็นไปได้นะคะณชาจะทำ self reflection จะได้ยินเสียงความรู้สึกของตัวเองแล้วก็จะทำ revision technique นะ revision technique ณชาทำจริงๆนะคะแล้วก็จะได้ผลดีมากๆถ้าให้เทียบ10ครั้งนะคะณชามองว่าณชาตื่นมาแล้วณชาสบายใจทันทีนะคะอีกวันหนึ่งเลยหลังจากที่ทำ revision technique แล้วอะณชามองว่า 95% 95% เนี้ยมันได้ผลแบบใจของณชาเบาขึ้นเยอะมากๆนะหลังจากที่เราขจัดความกังวลด้วยการทำความเข้าใจแล้วก็การแก้ไขความคิดทันทีนะอันเนี้ยถ้าใครอยากรู้นะคะก็ลองดูในคลิปของการทำ revision technique นะคะณชามองว่ามีประโยชน์มากเลยในส่วนอื่นๆนะณชาก็ไปตามหา ritual นะคะให้ทุกๆคนได้ลองดูกันนะก็ขึ้นเอาไว้ในหน้าจอนะคะจาก ChatGPT นะในส่วนของ10ข้อแรกนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการทำ ritual ที่จะช่วย support นะคะการทำงานของระบบประสาทแล้วก็ระบบสมอง ตามหลักการของ neuroplastic นะคะ อันนั้นคือ 1-10 ข้อแรกเนี้ยจะเป็นหลักการตามวิทยาศาสตร์นะคะ โดยที่ให้ ChatGPT เป็นตัวช่วย เพราะณชาคิดว่านี่จะเป็นไอเดียแล้วก็เป็นแนวความคิดนะคะ ที่นำเสนอแบบเป็นกลางที่สุดแล้วนะ เพราะณชาเองก็ใส่สิ่งที่ณชาใช้จริงๆลงไปแล้ว ตอนนี้ก็คือลองให้ ChatGPT ลองทำหน้าที่ดูนะว่าถ้า 1-10 นะคะ ทุกคนลองหาในส่วนของ ritual ที่ตัวเองชอบได้จากสิ่งที่ณชานำเสนอ หรือใครจะไปลอง search ในอินเทอร์เน็ตเพิ่มเติมก็มีทางเลือกเยอะมากๆนะคะ ในอีกส่วนหนึ่งนะคะ อีก 10 ข้อด้านล่างเนี่ยณชาก็ลองใส่ออเดอร์ลงไปนะ ให้เป็นในส่วนของ การทำ ritual แบบที่ผสมผสานกันระหว่างการทำงานของสมองเพื่อให้เปลี่ยนความเชื่อได้จริงๆนะคะ แล้วก็เปลี่ยนชีวิตได้จริงๆ แล้วก็รวมไปถึงการผสมผสานกันถึงศาสตร์โบราณนะคะ เป็นศาสตร์ของ mysticism นะคะ ก็คือเขาเรียกว่าคล้ายๆกับกึ่งๆความเชื่อดั้งเดิมของเรานั่นแหละนะคะ ว่าถ้าเราใช้พลังจิตนะคะ เราจะสามารถที่จะ ใช้พลังเหล่านั้นนะในการให้พลังส่งไปในพิธีกรรมที่เราทำ ritual ได้ยังไงบ้าง ก็ในหนึ่งในนั้นนะก็มี water manifestation ด้วยนะคะ ก็อาจจะดูเหมือนกับว่าเป็นเรื่องของพลังพิเศษ เป็นเรื่องของ magic นะคะ ที่มันค่อนข้างจะแฟนซี แต่สิ่งเหล่านี้มันก็คือเป็นเรื่องของพลังงานจริงๆ เพราะว่าทุกความคิดมันก็ผลิตพลังงานนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเข้าใจในเรื่องของควอนตัมแม้แต่สิ่งที่วางอยู่ตรงนี้ทุกอย่างนะคะ มันมีพลังอยู่ในนั้นทั้งหมดเลยนะ ก็วันนี้ฝากในเรื่องของความจริงในการเรียนรู้เรื่องของ ritual นะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะณชาก็อยากจะให้ลองไปหาดูนะ ส่วนหนึ่งณชาได้ทรงผมนี้มานะคะ ก็เป็นเพราะว่าณชาเองก็มองว่า ritual หนึ่งในชีวิตของณชาเนี่ยก็คือ 1 ปีนะคะ อาจจะยอมจ่ายหน่อยก็คือเข้าร้านทำผมที่นี่ เข้าร้านทำผมที่นี่ก็ค่อนข้างแพงนะ แต่ว่าปีหนึ่งนะคะณชามองว่าเราจำเป็นนะที่จะต้องพาตัวเราเข้าไปให้อยู่ใกล้กับคนที่มีสายตาที่มองเห็นศิลปะนะคะ มองเห็น art นะ มองเห็นมิตินะคะของการมีศิลปะใส่ศิลปะเข้าไปให้กับตัวเรานะ เปิดใจเปิดกายของเรานะคะ ยอมรับเปิดใจเปิดกาย เปิดใจแล้วก็เปิดให้ร่างกายของเราเนี่ยยอมรับนะคะ ผลงานของคนอื่นนะ ด้วยความเชื่อใจด้วยความมั่นใจนะ และณชาก็ชอบทรงผมวันนี้มากๆนะคะ กับสีผมกับการตัดผมแล้วก็กับสไตล์ที่เขาทำให้วันนี้นะคะณชาภูมิใจมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆนะที่วันนี้ณชาเลือกที่จะพาตัวเองไปเปลี่ยนแปลงตัวของณชา และพร้อมที่จะเป็นคนใหม่ให้ทันปี 2025 แบบครบวงจร กายใจจิตวิญญาณ แล้วก็ลุคหรือว่า appearance นะคะ ซึ่งวันนี้ก็มาพร้อมกับพลังงานเยอะแยะมาก แล้วก็ในคลิปหน้าก็ยังมีเรื่องเหล่านี้มาคุยกันต่อสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนตามหา ritual ของตัวเองให้เจอ แล้วก็ลองนำ3ส่วนที่ได้แนะนำเอาไว้ให้ไปใช้ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงให้ได้ทันสำหรับปี 2025 เป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายทำได้ทันที แล้วก็ทำได้เลย ไม่มีสิ่งไหนที่ต้องรออีกแล้วนะคะ นี่คือโค้งสุดท้ายที่มีความสำคัญมากๆ แล้วก็ณชาเชื่อว่าณชาเชื่อใจทุกคน ทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ บ๊ายบาย I love you.